เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม วันนี้ในรอบค่ำเรามากันที่ข่าวดีกันก่อนนะครับเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจับบรูโน่ ฟ r นันเดสห้องเครื่องกัปตันทีมขยายสัญญาออกไปอีก สาม ปีติดตามรายงานของฟลาบิซโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวดังนะครับได้ออกมายืนยันในช่วงเย็นที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเริ่มต้นเจรจากับบรูโน่ ฟ r นันเดสกัปตันทีมวัย ยี่สิบเก้า ปี เพื่อจับเจ้าตัวเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่จะทำให้บรูโน่อยู่โยงกับสโมสรต่อไปอย่างน้อย สาม ปี ถึงแม้ว่าสัญญาเดิมของบรูโน่นะครับจะเหลืออีกตั้ง สอง ปีก็ตามทั้งนี้ครับเชื่อกันว่าในสัญญาใหม่ครั้งนี้หลักๆเลยก็คือเป็นการแก้ไขเรื่องโบนัสและค่าเหนื่อยที่ตัวนักเตะจะได้รับดีกว่าเดิมให้สมกับเป็นแกนหลักคนสำคัญของสโมสรซึ่งค่าเหนื่อยปัจจุบันของบรูโน่นะครับก็รับกับทีมอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็น่าจะมีการขยับมากขึ้นและก็ไปใกล้เคียงตัวเลขในหลัก สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ ทั้งนี้สำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสก็ถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากเลยนะครับต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่เจ้าตัวย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมเมื่อช่วงกลางซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และจนถึงตอนนี้ครับก็ลงสนามให้กับสโมสรไปแล้วมากกว่า สองร้อยสามสิบสาม เกมทำไป เจ็ดสิบเก้า ประตูและก็มีอีก หกสิบหก แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์สองรายการนะครับคือคาราบาวครับและก็ เอฟ เอ ครับอย่างละสมัยครับ เรามากันที่ความเคลื่อนไหวกับดีลของมัทไทส์เดลิกกันนะครับที่ฟาบิซิโอ โรมาโนเพิ่งจะ here we go ไปเมื่อวานนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลคว้ากองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปีมาร่วมทีมได้สำเร็จด้วยค่าตัว สี่สิบห้าบวกห้า ล้านยูโรซึ่งก็จะเป็นการคว้าตัวมาพร้อมกับนุแซมัสราโอยฟูลแบ็กทีมชาติโมร็อกโกในราคา สิบห้าบวกห้า ล้านยูโรครับทั้งนี้ครับกับในรายของมัทไทส์เดลิกนั้นก็มีความคืบหน้าล่าสุดจากฟาบิซิโอ โรมาโนเข้ามานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกลงรายละเอียดการจ่ายเงินก้อนโตนี้เป็นแบบโครงสร้างการชำระเงินโดยจะขอผ่อนจ่ายเป็นเวลา สาม ปีแต่ก็ไม่ได้มีการระบุนะครับว่ากี่งวดแต่ดีลนี้จะจบใน สาม ปีอย่างแน่นอนโดยในส่วนของโบนัสที่ต้องจ่ายอีก ห้า ล้านยูโรนั้นก็เป็นเงื่อนไขที่ไม่ยากนักครับที่ในฝั่งของทีมเสือใต้จะได้รับด้วยนั่นจึงทำให้การตกลงในดีลนี้จึงปิดจบไวนั่นเองครับส่วนความคืบหน้าเรื่องของทั้งสองนักเตะก็คือมัทไทส์เดลิกและก็นุสแซมัสราอุยทางฟาบิซิโอ โรมาโนนะครับก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าทั้งสองรายจะเดินทางมายังแมนเชสเตอร์ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้หรือก็คือวันพรุ่งนี้นี่แหละครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการซึ่งในเกมอุ่นเครื่องแมตช์ล่าสุดของทีมเสือใต้กับสเปอร์ที่เพิ่งจบไปนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้ถูกใช้งานครับเนื่องจากว่าเป็นการป้องกันนักเตะได้รับบาดเจ็บก่อนเซ็นสัญญาย้ายทีมนั่นเองตอนนี้ทั้งคู่นะครับเตรียมเดินทางมายังอังกฤษแล้วด้วย เรามาต่อกันที่ความคืบหน้าในดีลของมานูเอล อูการ์เต้กันบ้างนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นอีกดีลที่แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนกำลังให้ความสนใจและก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นรายต่อไปหรือเปล่าที่สโมสรจะนำเข้ามาสู่ทีมหรือตามรายงานล่าสุดของฟาบิซิโอ โรมาโนนะครับได้ออกมาเผยว่า มานูเอล อูกาเต้เป็นกองกลางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเป็นตัวเลือกที่ perfect ที่สุดในตลาดนักเตะรอบนี้ครับทำให้สโมสรจึงยังพยายามที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมให้ได้ถึงแม้จะยังคุยเรื่องราคากับปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ลงตัวสักทีโดยในตอนนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ให้ความเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่สองทางเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดที่จะคว้าตัวแดนกลางวัยยี่สิบสามปีมาร่วมทีมก็คือหนึ่งต้องโน้มน้าวให้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงยอมลดค่าตัวลงมาอยู่ในระดับที่เจรจากันได้ครับก็คือในหลักห้าสิบล้านยูโรส่วน choice ที่สองนะครับก็คือต้องปล่อยแดนกลางที่มีในตอนนี้หนึ่งรายที่นำรายรับเข้ามาสู่ทีมแล้วก็เอาเงินที่ขายนักเตะได้นี่เลยครับไปรวมกับเงินที่มีอยู่มาซื้อมานูเอล อูกาเต้ในราคาหกสิบล้านยูโรเลยทันทีซึ่งตรงนี้ต้องรอลุ้นครับว่าสุดท้ายจะออกมาหน้าไหนแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าลึกๆแล้วผมก็ยังมั่นใจว่าสุดท้ายปารีสแซงต์แชร์กแมงยังไงก็ลดราคาลงมาอย่างแน่นอนครับ เราไปกันที่ความเคลื่อนไหวในดีลการย้ายทีมของอารอนวานบิซาก้ากันนะครับโดยจากรายงานของไซมอนสโตนนักข่าวระดับ tier หนึ่งของ บี บี ซี ได้ออกมายืนยันว่าตอนนี้นักเตะอยู่ที่ลอนดอนแล้วครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับเวสต์แฮมซึ่งทุกอย่างนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาด้วยที่การเซ็นสัญญาและประกาศอย่างเป็นทางการอาจจะเกิดขึ้นในคืนนี้เลยครับส่วนเรื่องค่าตัวนั้นเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีเนาะเพราะว่าแต่ละรายงานนั้นไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะครับสื่อบางเจ้าก็บอกว่าสิบแปดล้านปอนด์บางเจ้าก็บอกสิบห้าล้านปอนด์เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะมาแจ้งอีกทีเนาะ เรามาต่อกันที่ทัศนะของพอล ปาร์เกอร์อดีตนักเตะของทีมครับที่ได้ออกมาพูดถึงการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับแผงแดนกลางที่เขามองว่ายังไงก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องซื้อนักเตะในตำแหน่งนี้เพิ่มเข้ามาอย่างน้อยถึงสองคนถึงแม้ว่าทีมจะขายสกอตต์แม็กโทมิเน่หรือไม่ก็ตามครับแต่ทั้งนี้มันก็มีอยู่จุดหนึ่งที่เขาออกมาค้านแบบเสียงแข็งหลังจากสโมสรมีข่าวลือว่าสนใจคว้าตัวซานเดอร์แบเก้กองกลางจากสโมสรเบอร์ลี่เข้ามาร่วมทีมแถมก็ยังโดนโก่งราคาไปไกลถึงสามสิบล้านปอนด์ซึ่งทางปาร์เกอร์นะครับก็มองว่าต่อให้ราคาถูกกว่านี้ก็ไม่ควรซื้อครับเพราะฝีเท้าไม่ได้อยู่ในระดับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมประวัติการค้าแข้งในอังกฤษที่ผ่านมากับสองสโมสรทั้งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็เบอร์ลี่อยู่ทีมไหนก็ตามทีมนั้นตกชั้นร่วงไปแชมเปี้ยนชิพกันทั้งหมดด้วยซึ่งกับดีลของซันเดอร์แบเก้นะครับทางพอล ปาร์เกอร์ก็ได้แสดงความเห็นว่าซันเดอร์แบเก้ตกชั้นมาแล้วสองครั้งกับทั้งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็เบอร์ลี่ทั้งสองครั้งเลยนะเขาคงไม่ใช่ตัวนำโชคสักเท่าไหร่แล้วล่ะจริงอยู่ที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะไม่ตกชั้นหรอกแต่ว่าสโมสรก็มีเป้าหมายกับการได้ตั๋วไปลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า มันอาจจะเป็นแค่สื่อที่พยายามจะเล่นเรื่องนี้แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องหามิดฟิลด์สักคนอยู่ดีเข้ามาร่วมทีมและก็ดูเหมือนว่าหากคาเซมิโร่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นผมก็มั่นใจว่าพวกเขาจะไม่ได้เงินสักแดงเดียวจากการย้ายออกของคาเซมิโร่ด้วยชัดเจนมากว่าตำแหน่งมิดฟิลด์คือจุดที่ต้องเสริมความแข็งแกร่งอย่างแน่นอนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าพวกเขาจะขายสกอตต์แม็กโทมิเน่ออกไปหรือไม่ก็ตามพวกเขาก็ยังต้องการนักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งตรงจุดนี้ กับสกอตต์แม็กโทมิเน่ผมไม่ได้มีอคติอะไรกับเขานะแต่หากว่าสโมสรจะพึ่งพาใครสักคนที่อาจจะยิงประตูได้แต่ทว่าตลอดทั้งเกมได้สัมผัสบอลเพียงแค่เจ็ดครั้งเขาจะไม่สามารถมีอิทธิพลต่อเกมได้มากพอหากว่าเขายิงประตูไม่ได้ แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการอะไรที่มันมากกว่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักเตะอย่างคาเซมิโร่ถูกสโมสรพิจารณาว่ามันจบแล้ว และหากคุณมองว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสกับคอบบี้เมนูเป็นสองนักเตะสำคัญของทีมที่มีอยู่แมนยูไนเต็ดคงต้องดิ้นรนอย่างหนักแล้วล่ะ ผมมั่นใจว่าพวกเขาต้องการนักเตะหน้าใหม่เข้ามาร่วมทีมอย่างน้อยสองราย เว้นแต่ว่าจะมีดาวรุ่งที่พุ่งขึ้นมาอีกสักคนหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของรอยคีนต่อขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีอยู่ในมือตอนนี้ก่อนลุยศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าครับ ด้วยทางรอยคีนได้มองว่าเอาเข้าจริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีนักเตะที่ดีอยู่แล้วแทบจะทุกตำแหน่ง และยิ่งเมื่อรวมกับการเสริมทัพที่ดีของทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ มันก็จะยิ่งทำให้ทีมของเอริค เทนฮากแข็งแกร่งมากกว่าเดิมหลายเท่าครับแต่มันก็ต้องมีข้อแม้ก็คือนักเตะในทีมทุกคนต้องอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมจะลงสนาม ซึ่งนั่นจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถต่อกรกับทุกทีมได้อย่างแน่นอนครับ โดยรอยคีนได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความแข็งแกร่งใช้ได้เลยล่ะ แต่ปัญหาก็คือพวกเขามีปัญหาบาดเจ็บมากเกินไป ถ้าหากว่าพวกเขาสามารถรักษาความฟิตของนักเตะในมือเอาไว้ได้นะ ผมคงรู้สึกดีมากสำหรับการเริ่มต้นซีซั่นนี้ ถ้าคุณเป็นเอริค เทนฮากคุณก็คงรู้สึกดีมากเช่นกันจากสิ่งที่ได้เห็น จริงอยู่ที่ว่านะตอนนี้มันก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมากพอหรอกในท้ายที่สุด และพวกเขาเนี่ยก็ต้องการเสริมทัพอีกสักเล็กน้อยหนึ่งเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการเสียประตูในช่วงท้ายเกม แบบในแมตช์ที่เจอกับซิตี้เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากนั้นรอยคีนนะครับก็ได้กล่าวชมผลงานของอเลฮันโดร กานาโชในเกมชิงโล่การกุศลเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่ลงมาเป็นสำรองและก็ยิงประตูขึ้นนำให้กับทีม แถมก่อนหน้านั้นก็ยังแอสซิสต์ถวายพานให้กับมาคัสแรดฟอร์ด แต่ทว่ากองหน้าลูกหม้อดันยิงชนเสาไปอย่างเหลือเชื่อครับ พร้อมกันนี้ก็ยังชมกานาโชว่าสร้างอิมแพคให้กับทีมได้ตลอดเมื่ออยู่ในสนามด้วย ด้วยรอยคีนนะครับได้กล่าวชมอเลฮันโดร กานาโชว่านักเตะที่เก่งจะมีอิทธิพลต่อเกม และทุกครั้งที่เขาลงสนามมา เขาสร้างอิมแพคให้กับทีมได้อยู่ตลอด เขาทำอะไรบางอย่าง เขาตัดเข้าในและก็จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อเขาลงสนามมาผมสามารถคาดหวังจากเขาได้เลย คุณรู้ว่าเขาจะสร้างบางอย่างได้ คุณรู้ว่าเขาจะสร้าง Impact ได้ หากคุณเป็นกองหลังคุณจะไม่อยากประกบเขา เพราะว่าเขาจะวิ่งเข้าหาคุณ เขาจะพยายามทำบางอย่างอยู่ตลอด เขาจะคอยสร้างปัญหาให้กับคุณ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ